เราเขียนอะไรลงไปที่กระดาษอะมันเหมือนการที่เราอะให้พลังงานของเราอะไปอยู่ที่ปากกาแล้วเขียนทุกสิ่งทุกอย่างลงในนี้ลงในกระดาษ จิตใต้สำนึกเราจะรับรู้ได้ดีขึ้นกว่าเดิมจากการที่เราแค่พูดจากการที่เราแค่รู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างมันสอดคล้องกันนะมันสอดคล้องกันนะคะนี่คือการที่เราทำน้อยแต่ผลลัพธ์ในชีวิตถ้าเราทำต่อเนื่องนะมันคือจะได้เยอะการทำน้อยได้เยอะคือการทำสิ่งนี้แต่การทำน้อยได้เยอะคือเราไม่เห็นอะไรจากการทำนะ แต่ถ้าเรามีความตั้งใจจริงผลลัพธ์เกิดขึ้นแน่ๆแต่หลายคนที่ทำแล้วไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นเขียนแล้วมาเขียนมา 5-6 วันแล้วไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นหลายคนก็มักจะเลิกทำแต่คุยจะบอกว่าสิ่งนี้สำคัญมากอย่าเลิกทำกับการที่เรามองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระสิ่งที่มันมองไม่เห็นมันมีอยู่จริง นะคะมันมีอยู่จริงวันนี้เราใช้ชีวิตควบคู่กับจิตวิญญาณเพราะเราเกิดมาจากจิตวิญญาณเราเกิดมาจากตัวเรา เรามีอีกหนึ่งคนทุกครั้งที่ทุกคนไปเที่ยวไหน ไปทำอะไรแล้วมีความสุขทุกคนให้บอกกับตัวเองว่า บอกกับตัวเองอะแบบนี้ฉันชอบแบบนี้ฉันชอบนะแบบนี้ฉันชอบนะพามาอีกนะ ทุกคนเราคุยกับจิตวิญญาณเราได้เสมอเลยนะคะเพราะว่าเขาเองเป็นอีกหนึ่งจิตที่นำพาเราให้เราไปเจอในสิ่งทุกอย่างที่เราอยากเจอแต่บ่อยครั้งที่เราคิดในสิ่งที่เราไม่อยากเจอจริงไหมเพราะมันเป็นสิ่งที่เราเจอในวันนี้เราไม่ได้อยากเจอแต่เรารู้สึกว่าเราไม่โอเคกับสิ่งนี้ ทุกครั้งที่เรารู้สึกไม่โอเคกับสิ่งนี้มันคือการ เรียกสิ่งนี้มา ทุกคนฟังนะ ถ้าเราอยากมีชีวิตที่ดีอยากมีชีวิตที่มีความสุขเราต้องมีความสุขให้ได้กับชีวิตในวันนี้ เราต้องมีความสุขให้ได้กับชีวิตที่เราพบเจอในวันนี้ถ้าวันนี้ชีวิตที่เราอยู่เป็นอยู่มันไม่มีความสุขแต่เราต้องมีความสุขให้ได้ เราต้องทำยังไงก็ได้ให้เรามีความสุขให้ได้เราต้องมีความสุข ในปัจจุบันให้ได้ เพราะการมีความสุขในปัจจุบันจะเป็นการดึงดูดให้เรามีความสุขในวันพรุ่งนี้และในวันที่เรารู้สึกแย่นะทุกคนเคยรู้สึกแย่ในชีวิตไหมรู้สึกแบบเอ้ยวันนี้ทำไมมันรู้สึกไม่โอเคอะ ในวันที่เรารู้สึกแย่ <coughs> เราต้องดีให้ได้ เราต้องฝืนความรู้สึกให้เรารู้สึกดีให้ได้เพราะตราบใดที่เรารู้สึกแย่ เราจะดึงดูดความแย่เข้ามาในชีวิตของเราอีกคนเรามักคิดในสิ่งที่เราเป็น วันนี้เรารู้สึกไม่ดีเราก็ไม่ดี คิดบวกให้ได้ในวันที่เรารู้สึก ลบๆเพราะถ้าเราบวกได้มันหมายถึงว่าเรากำลัง ตั้งใจเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของเราใหม่ ทุกคนรู้ไหมว่าสมองของเราที่เราคิดเป็นอะไรมาต่างๆนานาเนี่ยที่ผ่านมามันอาจจะไม่โอเคแต่วันนี้ถ้าเราต้องการเปลี่ยนชีวิตใหม่เราต้องเปลี่ยนเส้นทางในสมองใหม่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าความคิดของเราที่มันเกิดขึ้นมันคือการสร้างอนาคตของเราเพราะความคิดของเราคืออนาคตของเราในวันข้างหน้าแล้วอะไรคือความคิดของเราอารมณ์ที่เกิดขึ้นของเราในวันนี้มันคือการดึงดูดให้เราได้พบเจอกับผลลัพธ์ของอารมณ์ในชีวิตของเราถ้าวันนี้เราอารมณ์ดีนั่นหมายถึงเรามีชีวิตที่ดีแต่ถ้าวันนี้เราอารมณ์ไม่ดีนั่นหมายถึงการดึงดูดชีวิตที่ไม่โอเคเข้ามาในตัวเราวันนี้หลายคนบอกว่าเฮ้ยวันนี้ไม่มีความสุขเลยกับการจะไปทำงานในวันนี้ ไม่มีความสุขเลยชีวิตไม่โอเคเลยเจอคนที่ไม่ดีแต่เราต้องรู้สึกดีให้ได้กับการมีชีวิตในวันนี้กับการไปทำงานที่นี่อยากลาออกมากๆเลยไม่อยากทำงานเลยที่นี่ไม่อยากขายของเลยตรงนี้ไม่อยากมีชีวิตในวันนี้แต่เราต้องมีความสุขแบบนี้ให้ได้ก่อน ก่อนที่เราคิดจะไปหางานใหม่เราต้องมีความสุขกับงานเดิมให้ได้ก่อนเพราะตราบใดที่เรารู้สึกกับงานเดิมดีไม่ได้เราจะไม่สามารถออก ไปจากงานนี้ได้เลย ทุกคนเคยเห็นไหมคนที่อยากออกจากงานแล้วลาออกจากงานไม่ได้มันจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราออกไม่ได้เราจะอยู่อย่างนั้นไปแล้วเราก็รู้สึกแบบโอ้ยไม่อยากไปทำงานเลยสุดท้ายก็อยู่แบบไม่อยากออกแต่ก็ออกไม่ได้